เพราะฉันกลัวความจริงว่าพรุ่งนี้ที่ตัวฉันลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วเธอจะหา ฉันคงใจหาย
ซีรีส์ชุดนิยามรักฉบับคุณชาย เรื่องเงารัก ตอนที่เจ็ด เมื่อแขกสำคัญทั้งหมดเข้าไปด้านในและประจำที่ โดยที่แขกสำคัญอย่างหม่อมสิ กลีลนา และกวิศลา นั่งอยู่บริเวณแถวหน้าสุด ซึ่งไม่ห่างจากโต๊ะที่จัดวางอุปกรณ์ไมค์สำหรับแถลงนัก รวมไปถึงคุณชายนับเก้าและคุณชายปริศสุดหล่อเพื่อนสนิทของคุณชายวรินทร์ก็เช่นกัน ซึ่งวันนี้คุณชายปริศมาในชุดสูทสีคราม เสื้อเชิ้ตด้านในสีขาวไม่สวมไทดูทันสมัย และผมที่ยาวแนวศิลปินของเขาถูกมัดรวบไว้อย่างเรียบร้อยไว้ด้านหลัง ส่วนคุณชายนับเก้านั้นมาในชุดสูทเข้ารูปสีดำสนิท เสื้อเชิ้ตด้านในสีขาวสบายๆ เซ็ตผมให้เรียบเหมาะสมกับพิธีการ แต่ยังคงดูสะอาดสะอ้านหล่อเหลาเลยทีเดียว เฮ้ย ลิศนี่แกไม่ตื่นเต้นเลยเหรอวะ คุณชายนับเก้าหันไปถามคุณชายปริศที่นั่งนิ่งด้วยท่าทีสุขุม ต้องตื่นเต้นทำไมวะ กวินมันจะแต่งงานกับหญิงกี้นะเว้ย ไม่ใช่ฉัน คุณชายปริศยิ้มมุมปากแล้วตอบกับคุณชายนับเก้าไปอย่างไม่ใส่ใจ ไอ้นี่ กับหญิงแก้มเว้ย นี่นี่แกลองดูสิ เอาจริงนะ สองคนเนี้ย เหมือนกันอย่างกับแกะ สูงยังสูงเท่ากันเลย แต่สวยเนี่ยคนละแบบ หญิงกี้เนี่ยจัดว่าสวยแล้วนะ แต่พอมาเห็นหญิงแก้มเนี่ยคือแบบ ฉันนี่โคตรเข้าใจความรู้สึกไอ้กวินเลยว่ะ ไอ้คำที่มันบอกว่างดงามตาตึง มันเป็นแบบนี้นี่เอง อืม ฉันว่าแกนั่งเงียบๆได้ละ พูดมาก เดี๋ยวแผนเพื่อนจะแตกซะก่อน คุณชายปริศกล่าวห้ามปรามคุณชายนับก้าวขึ้น คราวนี้คุณชายนับก้าวหันกลับมานั่งพิงพนักเก้าอี้ ตามที่คุณชายปริศกล่าวอย่างว่าง่าย แต่ในตาก็แอบมองคอนเพื่อนเบาๆกลับไป ตอนนี้กลุ่มนักข่าวบันเทิงและนิตยสารทั่วฟ้าเมืองไทย ต่างเริ่มทยอยเข้ามานั่งประจำที่ ตามที่ต้นสังกัดได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ทางพิธีกรจึงกล่าวต้อนรับแขกทั้งหมดที่มาในงานในวันนี้ สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติและพี่ๆนักข่าวทุกท่าน รวมถึงทุกท่านที่รับชมงานถ่ายทอดสดงานแถลงข่าวในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลเว็บไซต์ต่างๆ และทางโทรทัศน์นะคะ ดิฉันตัวแทนจากบริษัทแพนพลอยมหาชนจำกัด ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ที่ทราบกันโดยทั่วกันแล้วนะคะ ว่าทางหม่อมราชวงศ์วรินทร์ธม อธิพัฒน์เดชากร หรือคุณชายกวินของเรา ได้มีความประสงค์อยากจะแถลงข่าวเกี่ยวกับข่าวดีในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ดิฉันขอเรียนเชิญ หม่อมราชวงศ์วรินทร์ธม อธิพัฒน์เดชากร และคุณประทีปกุลทินสูตร ประธานฝ่ายบริหารของทางบริษัทแพนพอยต์จำกัด รวมถึงคุณดาราการจงสถิตกุลชัย ผู้จัดการส่วนตัวของคุณชายกวินขึ้นกล่าวแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะ เมื่อพิธีกรสาวพูดจบ เสียงตบมือก็ดังขึ้นโดยทั่ว และทั้งสามคนตามรายชื่อที่กล่าว ก็เดินขึ้นมา นั่งอยู่ที่โต๊ะแถลงข่าวที่ได้จัดเตรียมเอาไว้ โดยที่คุณชายวรินทร์ธมนั่งอยู่ตรงกลาง และอีกสองท่านนั่งขนาบข้าง ซึ่งวันนี้เขาแต่งกายในชุดสูทสีเทาเข้ม ใบหน้ายิ้มแย้มสดใส และที่สำคัญรอยยิ้มที่ส่งตรงไปให้กวิศลา ซึ่งเธอเองพยายามหลบตาต่ำ ด้วยพอคิดว่ารอยยิ้มอันทรงเสน่ห์นี้ เขาส่งมาให้กับกิรณาไม่ใช่เธออย่างแน่นอน สวัสดีครับ ผมประทีปกุลทินสูตร ประธานฝ่ายบริหารของบริษัทแพนพอยต์จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นตัวแทนต้นสังกัดของหม่อมราชวงศ์วรินทร์ธมอธิพัฒน์เดชากรนะครับ ก็อย่างที่พิธีกรได้กล่าวไปแล้วว่าวันนี้เนี่ยจะมีข่าวดีที่น่ายินดีนะครับ ของคุณชายกวินมาแถลงในวันนี้ เออซึ่งแน่นอนครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากนะครับ นั่นก็คือวันนี้คุณชายจะมาแถลงเกี่ยวกับการประกาศแต่งงานครับ เมื่อสิ้นประโยคนี้ทางนักข่าวต่างเปล่งเสียงฮือฮาออกมากันทีเดียว ด้วยเพราะไม่คาดคิดว่าพระเอกหนุ่มชั้นนำของเมืองไทยจะประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบขนาดนี้ ส่วนในรายละเอียดนั้นผมขอให้คุณชายเป็นผู้กล่าวดีกว่านะครับ คุณประทีปกุลได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่าให้ว่าที่เจ้าบ่าวได้พูดถึงการแต่งงานครั้งนี้ต่อ ครับ สวัสดีครับ ก็อย่างที่พี่ประทีปกุลได้กล่าวไปนะครับ ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่ในวงการ ต้องขอขอบคุณแฟนคลับและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ให้ความสนับสนุนผม และผลงานของผมมาโดยตลอด ผมไม่ได้จะหายไปไหนนะครับ ก็ยังอยู่ในวงการไม่ต้องใจเสียกันไปนะครับ เพียงแต่อาจจะรับงานแสดงน้อยลงรวมถึงงานอีเวนต์ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ทุกคนรอฟังผมแถลงในวันนี้ นั่นก็คือเรื่องของการแต่งงานของผม ผมกับว่าที่เจ้าสาวนั้นครอบครัวของเรารู้จักกันเป็นอย่างดีครับ และด้วยความที่ตระกูลของผมเป็นราชนิกูลที่เก่าแก่แล้วก็สืบทอดกันมาเนี่ย สิ่งต่างๆก็มักจะ เป็นในเรื่องของผู้ใหญ่ช่วยจัดการให้ แต่ก็โชคดีครับที่เจ้าสาวของผมนอกจากจะตรงสเปคของครอบครัวแล้วเนี่ย ยังตรงสเปคของผมมากเลยทีเดียวครับ เรายังไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมาก แต่ในระยะเวลาที่ผ่านมาสำหรับผม มันเพียงพอที่จะทำให้ผมตัดสินใจได้ไม่ยาก และยิ่งเราได้สนิทสนม ก็ทำให้ผมไม่อยากที่จะรอเวลาให้มันผ่านไปโดยใช้เหตุครับ ในเมื่อเราเจอคนที่ใช่ ผมก็อยากจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตของผม ที่เหลืออยู่ดูแลแล้วก็อยู่เคียงข้างเธอครับ เขากล่าวบรรยายถึงความรู้สึกทั้งหมดของหัวใจของเขา ที่มีต่อเจ้าสาวคนสวยที่ตอนนี้เธอเองก็ยังไม่รู้ตัว ส่วนกิรณาก็นั่งยิ้มจนสุดมุมปากแสดงความดีใจจนออกนอกหน้าไม่หยุดเลยทีเดียว เออคุณชายคะ แล้ววันนี้จะไม่แนะนำให้ทางพวกเรารู้จักกับว่าที่เจ้าสาวหน่อยล่ะคะ นักข่าวสาวท่านหนึ่งกล่าวขึ้น คุณชายวรินทร์ไม่ตอบอะไร ได้แต่เพียงนั่งส่งยิ้มกลับไป พลางหันไปมองดาราการผู้จัดการส่วนตัว ที่เธอจับแขนของเขาเบาๆและพยักหน้า พร้อมกับส่งยิ้มไปเพื่อให้กำลังใจในการตัดสินใจครั้งนี้ของเขา อืม วันนี้เธออยู่ที่นี่กับเราแล้วล่ะครับ คุณชายวรินทร์หันไปตอบด้วยสีหน้าอิ่มเอมใจ ก่อนจะลุกจากที่นั่ง และเดินตรงไปยังคู่แฝดสาวสวย ที่ตอนนี้คนพี่เตรียมตัวจะลุกจากที่นั่ง แต่ในส่วนคนน้องนั่งนิ่งเงียบในตาหมองเศร้าและหลบต่ำ คุณชายผู้สง่างามเดินตรงมาหยุดอยู่ตรงหน้าหญิงสาวชุดสีขาวนวลที่ก่อนหน้านี้จิตใจหม่นหมอง เขาผายมือไปที่ด้านหน้าของเธอทำเอาเธอถึงกับตกใจตาเบิกกว้างเลยทีเดียวด้วยเพราะไม่คาดคิดว่าในสิ่งที่เขากำลังจะทำมันจะเกิดขึ้น เธอจึงรีบเงยหน้ามองหน้าเขาทันที เออ พี่พี่ชาย เชิญครับน้องหญิง พี่ชายคะคือคือหญิงไม่ใช่ เป็นน้องหญิงอยู่แล้ว ตั้งแต่แรก พูดจบเขาไม่ฟังเสียงทัดทานใดๆต่อจากเธอ รีบจับมือนุ่มเรียวสวยของเธอแล้วฉุดจะขึ้นมาเบาๆให้มายืนเคียงข้างเขา เอ๊ะคุณคุณพี่นี่นี่มันอะไรกัน เสียงกิรณากัดกรามแน่นสบถเบาๆเนื่องด้วยไม่ต้องการให้ใครได้ยินในความเสียหน้าในครั้งนี้ หญิงกี้ เสียงหม่อมสีกล่าวขึ้นพลางเอามือไปจับกิรณาให้หยุดอารมณ์ลง หม่อมป้านี่นี่มันอะไรอ่ะ เดี๋ยวป้าจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะ แต่แต่นั่นนางแก้มมัน ถ้าหญิงกี้โวยวายออกไปตอนนี้คิดสิ ว่าหญิงกี้จะดังขนาดไหนในแง่ไหน นักข่าวมาทุกสำนักเลยนะหญิงกี้ เราจะยอมเสี่ยงไหมล่ะ แต่ถ้าเชื่อป้าป้าจะอธิบายให้ฟังทีหลังตกลงไหม โอ๊ยก็ได้ค่ะ ด้วยความหน้าบางและกลัวจะขายขี้หน้ากีรณาจึงจำใจรับคำหม่อมสิและนั่งนิ่งหน้างิ้วคิ้วขมวดพร้อมกับมองไปที่ยายน้องสาวตัวแสบ ฝาแฝดที่ตอนนี้ไปนั่งอยู่บนโต๊ะแถลงข่าวข้างๆคุณชายวรินทร์เรียบร้อยแล้ว นี่คือหม่อมหลวงกวิศลานรุวัฒน์ปกรณ์หรือหญิงแก้ม ว่าที่เจ้าสาวของผมครับ เขากล่าวแนะนำกวิศลาให้กับนักข่าวและทุกคนได้รู้จัก ความสวยและงดงามของเธอทำเอานักข่าวต้องยกกล้องถ่ายรูปขึ้นกดชัตเตอร์กันแบบรัวๆเลยทีเดียว เออ สวัสดีค่ะ กวิศลากล่าวทักทายอย่างสุภาพพร้อมยกมือไหว้อย่างอ่อนน้อมงดงาม และในส่วนของกำหนดการพิธีการแต่งงานของผมเนี่ยขอมอบหน้าที่นี้ให้กับพี่การเป็นผู้แจกแจงรายละเอียดนะครับ เมื่อพูดจบดาราการก็เป็นฝ่ายแจกแจงรายละเอียดในส่วนของพิธีการและกำหนดการแต่งงานที่จะมีขึ้น ทั้งรอบแขกสำคัญและรอบสื่อมวลชน และในขณะที่ดาราการกำลังแจกแจงข้อมูลอยู่นั้นว่าที่เจ้าบ่าวหนุ่มก็จับมือว่าที่เจ้าสาวแน่นและหันไปมองหน้าเธอด้วยสายตาเป็นประกาย แย่จัง พี่ทำแผนสลับตัวของน้องหญิงพังจนได้สินะเนี่ย เขากระซิบเบาๆที่ข้างหูเธอ พี่ชายคะ คือหญิง หญิงขอโทษ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงเสียใจในสิ่งที่ทำลงไป เดี๋ยววันนี้กลับไปที่วัง เรามีเรื่องต้องคุยกันยาวเลยนะ เธอไม่ตอบอะไรแต่กลับมองหน้าเขาด้วยสายตารู้สึกผิดผ่านดวงตากลมโตเดียงสาที่มองไปยังท่านชายรูปหล่อคนรักของเธอ เมื่อเสร็จสิ้นงานพิธีแถลงข่าวและให้นักข่าวถ่ายรูปเขาและว่าที่เจ้าสาวแสนสวยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาอาศัยช่วงชุลมุนฉกตัวกวิสลาขึ้นรถตู้ที่ทางสังกัดจัดเตรียมเอาไว้ให้ รีบออกจากตัวอาคารทันทีทำให้เธอถึงกับตกใจเลยทีเดียว เดี๋ยวค่ะพี่ชายแล้วหม่อมป้ากับพี่หญิงล่ะคะ เธอเอ่ยถามเขาขึ้นเมื่อมาขึ้นอยู่บนรถแล้ว น้องหญิงไม่ต้องห่วงหรอกครับหม่อมป้ากับหญิงกี้นะเขากลับบ้านถูก เขาตอบยียวนเธอกลับไป พี่ชาย หญิงยังไม่ได้บอกหม่อมป้าเลยนะคะ และนี่ยังไม่ได้อธิบายอะไรให้หม่อมป้าเข้าใจเลย ไม่รู้ว่าทั้งสองคนจะโกรธหญิงขนาดไหน เธอตอบออกมาด้วยสีหน้ากังวลใจ น้องหญิงไม่ต้องกังวลหรอกครับ หม่อมป้าท่านรู้เรื่องดี ส่วนหญิงกี้เนี่ยเดี๋ยวหม่อมป้าท่านเคลียร์เอง รู้เรื่องดี นี่นี่คือยังไงคะ หญิงควรจะไปกราบขอโทษท่านนะคะพี่ชาย น้องหญิง ตอนนี้คนที่น้องหญิงต้องเคลียร์มากที่สุดคือพี่ชายคนนี้นะครับ แอบปลอมตัวเข้ามาในวังเนี่ย พี่ยังไม่ได้เช็คบิลกับน้องหญิงเลยนะ หญิง หญิงขอโทษนะคะ แล้วพี่ชายรู้ได้ยังไงล่ะคะ หรือว่าหม่อมป้าบอกเลยทำให้พี่ชายจำเป็นต้องมาแต่งงานกับหญิง แทนพี่หญิงกี้หรือเปล่า ไม่มีใครบอกครับ พี่รู้เอง ได้ยินคำนี้เธอถึงกับตกใจเลยทีเดียวที่เขารู้ความจริงตั้งแต่ตอนไหนกันเนี่ย รู้รู้เองหนูรู้ได้ยังไงคะ รู้ตอนไหน ก็รู้ตอนที่ อืม ยังไม่บอกดีกว่า เอาไว้ไปคุยกันต่อที่วังนะ พี่ชาย เธอเรียกเขาเสียงตวาดเบาๆผสมความงอนเงา เมื่อไปถึงวังเดชาบรรดาบ่าวของวังต่างก็ยิ้มดีใจที่ได้เห็นกวิสลาอีกครั้ง เธอเองก็เช่นกัน เออพี่ชายคะแต่เดี๋ยวหญิงต้องกลับบ้านคิมหันนะคะ เสื้อผ้าอยู่ที่นั่นหมดเลย เธอหันไปบอกชายคนรัก ไม่ให้กลับครับ พี่ชายไม่ได้สิคะอย่าทำแบบนี้ แล้วหญิงจะใส่อะไร ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นี่ครับ เขาพูดพลางดึงร่างบางเข้ามาแนบกายก่อนจะกระซิบข้างๆหูทำเอาหญิงสาวถึงกับขวยเขินเลยทีเดียว ไม่ล้อเล่นแล้วสิคะพี่ชาย โอเคครับ ไม่ล้อเล่นก็ได้ ไม่ต้องห่วงนะ พี่ให้คนที่บ้านคิมหันน่ะเอาเสื้อผ้าน้องหญิงไว้ที่นี่แล้ว อยากขึ้นไปดูไหมครับ ว่าเอามาครบหรือเปล่า อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ ก็ได้ค่ะ พูดจบเธอก็เดินขึ้นไปด้านบนกับคู่หมายที่รักของเธออย่างว่าง่าย แต่ห้องที่เอาของมาไว้กลับเป็นห้องของคุณชายวรินทร์ไม่ใช่ห้องเดิมที่เธอเคยพัก ทำไมเอามาไว้ห้องนี้ล่ะคะพี่ชาย เธอถามขึ้นด้วยความสงสัย ก็น้องหญิงเป็นภรรยาพี่ พี่ชายยังสักหน่อย เรายังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ ทางนิตินัยอ่ะไม่ใช่ แต่พฤตินัยนี่เต็มๆเลยนะ เขาพูดพลางส่งสายตาเจ้าเล่ห์ไปหาเธอ พี่ชายนี่พี่ชายยังไม่ได้บอกหญิงเลยนะคะ ว่ารู้ความจริงตอนไหน อืม ก็ตอนน้องหญิงมาเช็ดตัวให้พี่ครับ เขาตอบเธอพลางโอบกอดเธอเอาไว้แนบกาย อะอะไรนะคะ วันแรกเลยเหรอคะ แต่แต่วันนั้นพี่ชายเมามากนะคะ น้ำเสียงเธอดูตกใจมากเลยทีเดียวคราวนี้ ใช่ครับ แต่พี่ก็ไม่ได้เมาขนาดแยกอะไรไม่ออกนะ แต่หญิงเหมือนกับพี่หญิงมากนะคะ พี่ชายจะรู้ได้ยังไง <laughs> อย่างแรกเลยนะครับ หญิงกี้อ่ะไม่เรียกพี่ว่าพี่ชาย แต่เรียกว่าคุณพี่ ต่อมาก็การแต่งตัวที่หญิงกี้อ่ะไม่แต่งตัวแบบน้องหญิงแน่ๆ ถึงแม้จะเป็นชุดนอนก็ตาม และใบหน้านี้ต่อให้เหมือนกันแค่ไหน แต่ความงดงามของดวงตา กิริยามารยาท น้องหญิงตราตรึงมาตลอด ตั้งแต่วันที่เราเจอกันที่โรงแรมสุโขทัย และที่สำคัญ ปานแดงที่หัวไหล่หญิงกี้ไม่มี อ่า พี่เนี่ยไม่เคยมีอะไรกับหญิงกี้หรอกนะครับ แต่เวลาหญิงกี้ใส่เสื้อเกาะอกเนี่ย พี่ก็ไม่เคยเห็น แต่น้องหญิงอ่ะมี ไม่เคยมีอะไรกับพี่หญิงกี้ แล้วทำไมพี่ชายบอกหญิงคืนนั้นว่า เธอสงสัยในคืนแรกของเธอกับเขาที่เขาแซงพูดให้เธอเข้าใจผิด ก็พี่อยากให้แน่ใจว่าเป็นน้องหญิงจริงๆ พี่ก็เลยโม้ไปว่าพี่เมาจนอาจจะทำไม่เหมือนทุกครั้งที่ทำด้วยกัน ให้น้องหญิงเข้าใจว่าพี่เคยมีอะไรกับหญิงกี้ สุดท้ายน้องหญิงก็หลงกลพี่จนได้ แน่แหละตอนนั้นเขาแกล้งให้เธอเข้าใจผิดจนเผลอเผยความจริงออกมา เพราะนึกว่าเขาและพี่สาวฝาแฝดเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมาก่อนแล้ว พี่ชายใจร้ายอ่ะ รู้ไหมทำหญิงเสียใจขนาดไหน รู้สิครับ เลยรีบจัดงานแถลงข่าวให้เลยไง แล้วเรื่องหม่อมป้าก็ไม่ต้องกังวลนะ พี่แจ้งหม่อมป้าไปแล้วว่าพี่รักน้องหญิง ไม่ได้รักหญิงกี้ และขอแต่งงานกับน้องหญิงแก้ม ท่านพ่อก็ไม่ได้ติดปัญหา ขอแค่เป็นหนึ่งในลูกสาวบ้านคิมหันก็พอ ขอบคุณนะคะที่รักหญิง พี่สิต้องขอบคุณน้องหญิงที่อดทนเป็นแฟนคลับพี่มาตั้งนานน่ะ และยังรอจนมารักกันในวันนี้อีก น้องหญิงแก้มคนนี้เนี่ยคือคนเดียวที่พี่จะรักและเป็นคนเดียวที่จะมาเป็นสะใภ้ของวังเดชานี้นะครับ กวิสลาค่อยๆเอื้อมมือขึ้นไปจับใบหน้าหล่อเหลาเกลี้ยงเกลาของเขาด้วยในตาเป็นประกาย หญิงแก้มคนนี้ได้สัมผัสพี่ชายโดยที่ไม่ต้องอยู่ใต้เงาของใคร ไม่ต้องมอง ไม่ต้องแอบรักพระเอกในทีวีอีกต่อไปแล้วใช่ไหมคะ ครับ และไม่ใช่แค่สัมผัสนะ มากกว่านั้นก็ทำได้ พี่ชายคนนี้เป็นของน้องหญิงแก้มคนเดียว พูดจบเขาก็ค่อยๆก้มลงบรรจงจูบอย่างดูดดื่ม และเริ่มเล่าร้อนขึ้นไปทุกที จูบร้อนหยุดพักเพียงครู่เพื่อให้เขาต้องการจะบอกบางสิ่งกับเธอ พี่รักน้องหญิงนะครับ รักตั้งแต่วันแรก และรักมากขึ้นทุกวัน และจะไม่มีวันเปลี่ยนไป พี่สัญญา ขอบคุณนะคะ หญิงก็รักพี่ชายค่ะ รักมานานก่อนที่พี่ชายจะรักหญิงอีกนะคะ <laughs> ไม่ต้องมาเกทับเลยนะครับ มาให้พี่ทำโทษซะดีๆ โทษฐานที่แอบเข้าวังมาแล้วทำให้พี่หลงรักขนาดนี้นะ เสียงคางคำรักของเขาและเธอ พร้อมกับบทรักบรรเลงเลิงล่า ล่ายาวฝั่งฝันที่เขาและเธอไปถึง พร้อมกัน แต่มันไม่อาจจะหยุดได้ ด้วยเพราะอารมณ์ที่เก็บกดเอาไว้ภายในเงา และความรู้สึกผิด บัดนี้มันได้ถูกทลายลงไปแล้ว ทั้งคู่ยังคงคลอเคลียและรัวเร่งจังหวะรักไม่หยุดพัก ดังเป็นสื่อให้รู้ว่าเขาและเธอหลงไหลกันและกันจนทนไม่ไหวอีกต่อไปทั้งสองจัดพิธีแต่งงานขึ้นหลังจากนั้นสามเดือน ภายใต้งานสมรสอันยิ่งใหญ่ที่มีเหล่าดาราเซเลบทั่วฟ้าเมืองไทยมาร่วมงาน วังเดชาที่จากเดิมจะดูเงียบเหงา บัดนี้ได้มีความรักความอบอุ่นเต็มอาณาบริเวณ ด้วยความรักของทั้งสองที่มีให้กัน ในส่วนของบ้านคิมหัน กิรณาเมื่อต้องผิดหวังจากเหตุการณ์นี้ ก็ขอไปอยู่ต่างประเทศสักระยะ เพราะไม่อยากจะตอบคำถามของบรรดาไฮโซคนสนิท ที่มักจะถามเรื่องการสลับขั้วการแต่งงานครั้งนี้ และกวิสลาเองยังคงแวะเวียนมาหาหม่อมสิเป็นระยะไม่เคยบกพร่อง และนี่คือความรักที่อาจจะไม่มีแม้เวลาที่มากมาย แต่หัวใจของเขาและเธอตรงกัน ที่สุดแล้วความรักอันงดงามก็ก่อเกิดเป็นสิ่งที่สวยงาม ที่คู่ควรกันและกันไปตลอดชีวิต
เพราะฉันกลัวความจริงว่าพรุ่งนี้ที่ตัวฉันลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วเธอจะหา ฉันคงใจหาย